เอาเปิดอีกเพลงนึง อีกเพลงนึง
เอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหลเลย นวลเขามองว่ามือเขาไม่มือเขาไม่ทางออกนวลไม่สวย
ร้องด้วยสิ
ทำไมตกแบบนั้นเนี่ย
ร้องเพลงด้วยสิ เอาพี่กันไม่ร้องด้วยอ่ะ ร้องด้วยสิ เปิดเพลงแล้วต้องร้องด้วย มีเพลงอะไรมั่งอ่ะ มีกี่เพลง ให้เพื่อนๆฟังสิ
I am a wee Fowlery man, a rambling roving Irishman. I can do all that you can, for I am a wee Fowlery man. I am a good old working man,
อ้าวร้องด้วย
in a wee tin can, along and a back and a climb for hand. I am a good old
วิวอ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  ทำไมคุณ
โอ้โห
ตำรวจ
พี่กันขับรถวิบอเหรอครับวันเนี้ย ขับรถอะไรครับเนี่ย
พี่กาเป็นโจร
เอา
พี่กาเป็นพี่กาเป็นตำรวจ
เอา
วิวอวิวอวิวอ
อุ้ยเจ็บน้องกัน
ไปรับคนไข้ค่ะเหรอครับ
ค่ะ
คนไข้เป็นโรคอะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะนี่รถวิวาของคุณตำรวจ
อ๋อ วิวอของคุณตำรวจ หรือว่าวิวอไปรับโควิด ไม่ใช่วิวอไปรับโควิดเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห นึกว่ารถวิวอไปรับโควิดซะอีก
จะเคยปิดแจ
พี่กันน่ะแหละ โอ้โห ไปแล้วเหรอครับ
วิวาวิวาวิวา
ข้าไม่เคยชอบดอกแก้วเลย กระทั่งที่ต้นแก้ววันนั้น นับตั้งแต่วันนั้นมา
ยายจะหาคนร้ายเจอแล้ว ป๊าป๊าจะหาคนร้ายเจอแล้ว
ใครเป็นคนร้ายอ่ะ
ของดอกแก้วที่พี่ให้
เอ้า
อ่า แล้วถ้าเพื่อนๆชอบรถคันนี้เพื่อนๆทำไงดีนะ มาตรงนี้สิ ไหนมายืนข้างรถถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูสิ มายืนข้างนี้สิ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆชอบรถคันนี้เพื่อนๆต้องทำไงล่ะ ฮะ เพื่อนๆชอบรถคันนี้แล้วให้เพื่อนๆทำไงครับ
กัมเบะสวัสดีครับ
พี่กาเป็นตำรวจต้อง ต้องอย่างนี้สิ
อย่างนี้ได้เปล่า
ฮะ
ยกอย่างนี้ได้เปล่า ไม่ได้เหรอ
อ้าว
หนู
บอกเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบรถพี่กันให้เพื่อนๆทำไงครับ เพื่อนๆชอบรถพี่กันทำไงดีครับ เร็วจะไปแล้วครับ
สบาย
จะไปแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ยายจะไปแล้วครับ กดเลยครับ
กดกระดิ่งกดอะไรกด
โอ้โห
กดแชร์กดกระดิ่งกดตาม
โอ้โหเข็นรถไหวด้วยเหรอเนี่ย เข็นรถ Fortuner ไหวด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห Fortuner ของพี่กันมีเลขอะไรนะ
หนึ่งศูนย์ห้า
ฮะ ฮะ
ไหนกันดูสิ
นู่นน่ะ มีสองเลขนู่นน่ะ นี่ไง เลขอะไร บอกเพื่อนๆที่เลขอะไรครับ
กันจำไม่ได้อะว่าเลขอะไร
เอ้า Fortuner ไงสี่คูณสี่ไง
สี่คูณสี่เหรอ
ครับผมอ่ะ
สี่คูณสี่
ครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ก็ ฮะ
บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ยังไม่ bye bye ก็กำลังขับรถให้เพื่อนๆดูอยู่
เร็วๆอ๋อ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปใหม่ก็ได้
bye bye กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้
ให้ใคร
ให้น้องกันด้วยค่ะ bye bye
อ้าวอย่าปีนสิเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นได้เพื่อนๆเลย